สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่แดดค่อนข้างเปรี้ยงแต่เช้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า เพราะช่วง 2-3 วันมานี้อากาศอบอ้าวค่อนข้างมากด้วย เหมือนกับฝนจะตกแล้วก็ช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนพฤษภามิถุนา จะไม่เหมือนช่วงเดือนพฤศจิกาตรงที่ว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยอากาศจะเย็นฝนตกไม่ตกก็คืออากาศจะเย็นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมืดทั้งวัน ส่วนต้นฝนแบบนี้ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็จะร้อนมาก่อนนะครับ ร้อนแล้วฝนถึงจะตก ช่วงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังจะเข้านะครับ วันนี้ก็มาดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นนะครับ อันนี้เป็นต้นมะละกอเสียบยอดนะครับ อันนั้นเป็นยอดที่ตัดไปเพื่อเอายอดมาลองเล่นๆมาเสียบยอดเล่นๆนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าอันนี้คือยอดที่โตออกมาที่เลี้ยงไว้กำลังจะเอาเป็นใช้เป็นต้นไว้ขายนะครับ จุดที่วันนี้อยากชี้ชวนให้ดูอยากแนะนำให้ดูอยากชวนกันมาดูนะครับ คือตรงนี้ อันนี้เป็นรอยต่อที่บางคนเขาบอกว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าจะหักนะครับ จะทำให้มันหักได้ สิ่งที่ชี้ชวนให้ดูนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับว่าอันนี้คือแนวต้นเดิมนะครับ อันนี้คือแนวต้นเดิม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร่อง อันนี้ก็เหมือนกับว่าจะสร้างอีกต้นหนึ่งขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าซีกเนี้ยกำลังจะโตขึ้นมาเพื่อรองรับกิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับ ถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นก็เพราะว่าต้นอื่นที่มันมียอดเดียวจะไม่ได้มีลักษณะอย่างนี้ จะไม่ได้มีลักษณะเป็นภูเป็นร่องตรงนี้นะครับ ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นความแปลกนะครับ เวลาเรามีเวลามาสังเกตดูในสวนนะครับ ก็จะเห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ต้องมาดูของจริงนะครับ ต้องดูของจริงว่ามันมีความแตกต่างชัดเจนกว่านะครับ ระหว่างดูในกล้องกับดูด้วยตา อันนี้ก็จะเหมือนกับว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นการแตกลายงาที่แบบมันเจริญเติบโตได้ไม่เท่ากันนะครับ ต้นนี้ก็ยังเป็นต้นที่เรายังอาศัยยอดเขาสำหรับเอายอดไปเสียบให้ต้นอื่นๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้มันก็ยังมียอดอยู่ ก็เอายอดพวกนี้ครับ ไปเสียบยอดให้ต้นอื่นๆได้นะครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้มีทุนอะไรมากมายเนาะ ก็อะไรทำเองได้ก็ทำไปพลางๆ ทำไปบ้างซื้อไปบ้างนะครับ ประหยัดเนี่ยเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็จะเห็นได้ชัดขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้เป็นร่องที่ชัดกว่าฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า ตรงนี้เป็น กิ่งที่แตกออกแล้วก็ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็เริ่มฝ่อๆไป เนี่ยฝั่งที่เป็นต้น ฝั่งที่เป็นแนวของต้นเดิมครับจะเห็นว่ามันเริ่มฝ่อๆเห็นไหมครับ เมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งของต้นนะครับที่กำลังขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับฝั่งนี้จะ ค่อนข้างจะ สมบูรณ์กว่าอวบกว่าอ้วนกว่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าตามสมมุติฐานของ เกษตรกร Google วิทยาหรือว่า Google University คณะ YouTube ก็คือครูพักลักจำจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับ ก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันก็คือการที่กิ่งเนี้ยโตขึ้น จะเป็นลำต้นใหม่ก็เลยสร้างแนวลำต้นขึ้นมาแทนที่ของเดิมของอันนี้นะครับเห็นไหมครับว่า ความแตกต่างตรงเนี้ย ค่อนข้างจะโตมากกว่าฝั่งนี้ซึ่งเป็นแนวต้นเดิมครับเห็นไหมครับชัดมากฝั่งเนี้ย ส่วนที่ตรงเนี้ย ก็คือต้นตอเดิมนะครับ ส่วนนี้คือส่วนยอดขึ้นมาบนนี้คือส่วนยอดอันนี้ก็เป็นต้นที่ติดตาเสียบยอดมาเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย สามารถที่จะริดเอากิ่งเอายอดพวกนี้ครับกิ่งพวกนี้ ไปเสียบยอดเป็นต้นใหม่ได้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งพยายามทำอยู่นะครับถ้าเกิดว่าประสบผลสำเร็จดีๆก็อาจจะมี ทำออกมาขายแถวนี้บ้างก็ได้นะไม่แน่ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอไว้แค่